สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านครับผม วันนี้เราก็มา ตกปลากันอีกเช่นเคยครับกับช่อง เนตรสหายสายเย่อ วันนี้เราก็มาตกปลาคลองหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับผม แล้วก็มีเวลาตก ครึ่งวันอีกเช่นเคย วันนี้ เรามีเหยื่อ มาแนะนำครับผม เหยื่อตัวนี้ครับผมเหยื่อ ของ เมียบ่น ตัวนี้ครับ เห็นไม่รู้เห็นหรือเปล่า เหยื่อเมียบ่น ของน้าต่อยชายคลอง สำหรับเหยื่อตัวนี้ก็ตกได้ทั้งบ่อทั้ง หมายธรรมชาติตกได้หมดครับโดยเฉพาะปลานิล จะกินดีมาก แต่วันนี้ผมจะมาตกปลา ตะเพียนปลากระมัง แล้วเรามารอชมกันว่าวันนี้เราจะได้แต้มมาฝากนานาหรือเปล่า แล้วถ้าใครสนใจเหยื่อตัวนี้ก็ติดต่อมาที่ Facebook ผมก็ได้หรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับผม หรือไม่ก็ติดต่อไปที่ น้าต่อยชายคลองได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้ ก็ ถ้า มาจากช่องเนตรสหายไซเยอร์บอกแกจะลดให้เป็นพิเศษครับผม ราคาพิเศษเลย ก็อย่าลืมกันนะครับผมฝาก เหยื่อตกปลาดีๆอีก ตัวหนึ่งครับผมเหยื่อเมียบ่น ทีมงาน น้าต่อยชายคลองฝากด้วยนะครับผม ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยครับผม ไม่อยู่ครับผม ครับสำหรับหมายนี้ก็ ต้องขอความร่วมมือหน่อยนะครับผม พอดีทาง ชุมชนเขาฝากบอกมาครับผมว่า ถ้าใครเอารถเข้ามาน่ะให้จอด ชิดข้างทางอย่าขับเข้ามานะครับเพราะ จะเหยียบแนวท่อน้ำที่เขาวางไว้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม นี่ครับ ทางตรงนี้จะเป็นสามแยก เป็นทาง นี่ครับแนวท่อตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับ ก็ขอความร่วมมือ ใครที่มีรถยนต์ก็ ขับเข้ามากลัวจะเหยียบท่อเขาเสียหายครับผม ก็ประมาณนี้ครับแล้วเรื่องขยะก็ฝากด้วยนะครับ เก็บกลับด้วยครับเอามาก็ฝาก เอากลับด้วย เดี๋ยวเราจะไม่มีหมายตกกันครับผม ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันต่อเลยครับผม ได้มาอีกตัวแล้วครับผม ตัวแรกมาแล้วครับ
Okay.
ลืมเอากระชังมาต้องใส่ถังนะครับผม
Wow. Okay.
มาอีกตัวแล้วครับผมตะเพียน ตอนนี้ เราก็ได้ ย้ายหมายมาใหม่ พอดีตรงนู้นมันเงียบมากเลยครับผม อันนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ตรงศาลา ก็เกือบถึงปากทางเข้าครับผม เดี๋ยวเรามารอชมกันว่า เราจะได้แต้มอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับผม ได้มาแล้วครับตะเพียน ตัวแรกของหมายนี้ครับผม มาอีกตัวแล้วครับตะเพียน ตัวที่สองของหมายนี้ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม ตะเพียน
Run.
ตามมาติดๆครับ ตะเพียน ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ 10:40 กว่าแล้วครับผม ตอนนี้ ท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วครับผมสวะมาเต็มคลองเลย พอดี ฝั่งนู้นเขา ตรงสะพาน เขาใช้เรือดันสวะเข้ามาฝั่งนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ฝั่งนู้นครับผมดู นี่ครับ มาเต็มเลย หรือจะตกได้เปล่า ถ้ามาถึงสงสัยจะต้องกลับ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่ง ถ้า สวะมาถึงก็สงสัยก็ต้องกลับแล้วครับผมเพราะมาเต็มคลองเลย ไม่มีทางหลบเลยดูไปแล้ว เดี๋ยวเรามารอชมกันต่อครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผมตะเพียน หลุดครับ พอดีติดรากไม้ มาอีกแต้มแล้วครับผม ตะเพียน สวะมาเต็มเลยครับผม ดูครับ สวะมาเต็มคลองเลย ไม่รู้จะตกได้หรือเปล่าครับ ไม่รู้จะต้องกลับบ้านหรือเปล่าเต็มเลยครับผม สวะมาเต็มคลองเลยครับผม โอ้ไม่มีที่ตีเลยครับผม เดี๋ยวรอดูอีกหน่อยหนึ่ง ว่ามันจะหมดหรือเปล่าว่ามันจะ ลอยออกไปหมดหรือเปล่า เดี๋ยว เรามารอชมกันต่อไปครับ เต็มเลยครับผม งานเข้าแล้วครับ เพื่อนๆนะ สวะมาเต็มเลยครับผม เต็มคลองเลย เดี๋ยว รออีกแป๊บหนึ่ง ดูว่ามันจะ พอตีได้หรือเปล่า ถ้าตีไม่ได้สงสัยก็ต้องกลับครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงกว่าแล้วครับผม เยอะมากเลยครับแบบนี้แหละครับหมายธรรมชาติเอาแน่เอานอนไม่ได้ ปลากำลังเข้าเมื่อกี้ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มบางๆหน่อยแล้วเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ว่า จะ ดูว่าจะตีอีกสักชุดหนึ่ง ถ้าไม่กินยังไงก็ต้องกลับครับผม ก็เลยเวลามาเยอะแล้ว 11 โมงกว่าแล้วมีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอชมกันครับ มาอีกแต้มครับผมติดไม้ นึกว่าจะไม่ได้ใช่แล้วครับ กำมังใสสวยเลยครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมได้เวลากลับแล้วครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับผม เดี๋ยวจะต้องเข้างานบ่ายสาม ก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆนะทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ ช่องเนตรสหายสายเย่อ เรา จะพยายามหาหมายดีๆมาฝาก เพื่อนๆนะ แล้ววันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณ น้าต่อย ที่ให้เหยื่อมาตกวันนี้เหยื่อ เมียบ่นของน้าต่อย ถ้า อยากได้เหยื่อก็ติดต่อไปที่ Facebook ของ น้าต่อยได้เลยครับผม บอกแกว่ามาจากช่องเนตรสหายสายเย่อเดี๋ยวแกจะลดให้เป็นพิเศษครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงาน ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วครับผม ก็พอได้ลาบได้ต้มครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าได้กี่แต้ม นี่นะครับผลงานวันนี้ ก็พอได้อยู่ครับผม ใสสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตะเพียน กำมัง ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้น่าจะ ได้เยอะกว่านี้ครับผมพอดี สวะมาเยอะแถมเวลาก็หมด เดี๋ยวก็ จบเพียงแค่นี้นะครับผม